ในช่วงที่มีร้านอาหารเกิดขึ้นเยอะมาก มันทำให้เกิดการแข่งขันสูงขึ้น ลูกค้ามี choice มากขึ้น สมัยก่อนมันจะเป็นยุคที่แข่งขันกันด้วยรสชาติอาหาร แต่ว่าถ้าพูดถึงปัจจุบันเลยอ่ะ มันต้องเน้นเรื่องของความ creativity สวัสดีครับ โอ๊ตครับ พงษ์ทัศน์เลิศธนพันธ์นะครับ เป็นผู้บริหารเรือนเพชรสุกี้ครับ รุ่นที่ 3 ครับ เรือนเพชรสุกี้เนี่ยเปิดมาประมาณ ถ้านับถึงตอนนี้ 54 ปีละ ตั้งแต่ปี 2511 ครับ ปัจจุบันเรามีทั้งหมด 4 สาขานะครับ สาขาถนนเพชรบุรีตัดใหม่ สาขาถนนศรีนครินทร์นะครับ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าบางนา แล้วก็สาขาถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี รัตนทิเบศรครับ กลุ่มลูกค้าหลักๆเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Generation ตั้งแต่ Baby Boomer มาเลย แล้วก็มาถึง Gen X ก็คือตั้งแต่รุ่นคุณปู่รุ่นคุณพ่อเลยครับมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน แต่ทีเนี้ยในช่วงสักประมาณ 4-5 ปีหลังเนี่ยเหมือนเทรนด์ไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนไป เราก็เลยต้องพยายามจับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ โดยการที่เน้นเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น เพราะว่าจากที่พูดคุยกับลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่เป็นรุ่นอายุประมาณ Gen Y ลงมาเนี่ยจะค่อนข้างรู้จักเรือนเพชรสุกี้แค่ว่าเป็นร้านสุกี้อาจจะเป็นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยพูดให้ฟัง แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาทานเอง เราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยเป็น potential ของเราในอนาคตนะครับแล้วก็เลยพยายามหาโปรโมชั่นใหม่ๆ พยายามหาเมนูใหม่ๆเพื่อดึงดูดใจให้ลูกค้ารู้สึกสนใจแล้วก็ได้มาทดลองทานครับ สมัยก่อนมันจะเป็นยุคที่แข่งขันกันด้วยรสชาติอาหาร พอผ่านมาสักพักหนึ่งมันเริ่มมีเรื่องของการบริการเข้ามาแล้ว แต่ว่าถ้าพูดถึงปัจจุบันเลยอ่ะมันต้องเน้นเรื่องของความ creativity มันมีเรื่องความน่าสนใจ เพราะว่าในช่วงที่มีร้านอาหารเกิดขึ้นเยอะมาก มันทำให้เกิดการแข่งขันสูงขึ้น ลูกค้ามี choice มากขึ้น ซึ่งปัจจุบันอะร้านอาหารที่เป็นเราเรียกว่าประเภทหม้อต้มแล้วกัน เป็นหม้อต้มชาบูเนาะมีเกิดขึ้นเยอะมาก สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราพูดคุยกับลูกค้าเยอะขึ้น เรามีการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของน้ำซุป เกี่ยวกับเรื่องของเมนูใหม่เข้ามา ซึ่งมันก็คือความต้องการของลูกค้าเป็นหลักแหละ เวลาที่เอาเข้ามาให้บริการแล้ว มันจะลูกค้าจะชอบหรือว่าไม่ชอบเนี่ยมันก็ต้องคอยดูอีกทีหนึ่ง เรือนเพชรสุกี้ก็เป็นอาหารร้านอาหารประเภทหม้อต้มอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างแยกย่อยออกมาจากอาหารประเภทสุกี้หลักๆ เพราะว่าเราเป็นสุกี้โบราณ เราใช้ว่าสุกี้โบราณสูตรเรือนเพชร เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างจากชาบูน้ำใสทั่วๆไป อีกความพิเศษและถือเป็นความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือเรือนเพชรสุกี้ไม่ใช่ร้านอาหารที่เป็นประเภทสุกี้หม้อต้มอย่างเดียว เรายังมีอาหารจีนประเภทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกของทอด อาหารแบบหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เป็นระดับภัตตาคารจีนนะครับ ซึ่งเวลาลูกค้าที่เข้ามาทานในร้านเนี่ยเขาสามารถมี choice ให้เลือกได้มากกว่าที่จะเป็นหม้อต้มอย่างเดียว โดยเฉพาะที่เรือนเพชรสุกี้มีฐานกลุ่มลูกค้าเดิม กลุ่มลูกค้าหลักเป็นกลุ่มประเภทครอบครัว ที่ปกติเวลาที่มาทานเนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลยไล่มาถึงรุ่นคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงเด็กตัวเล็กๆ เพราะฉะนั้นการที่เรือนเพชรสุกี้มีเมนูที่หลากหลาย มันเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างมากครับ จริงๆ ผมเคยได้ยินชื่อของ Hungry Hub มาสักพักใหญ่ๆละก่อนที่จะเริ่มจับมือกัน แล้วก็ทำโปรโมชั่นด้วยกัน แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นโมเดลใหม่นิดนึงนะของ Hungry Hub นะณตอนนั้นอ่ะเพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำเป็นเหมือนแอปที่จองที่นั่งที่เป็นบุฟเฟ่มันอาจจะมีประเภทแบบโอเค Delivery เรารู้จัก อะไรอย่างอื่นโปรโมชั่นอื่นๆเป็น voucher เรารู้จัก แต่ว่าเป็นโปรโมชั่นที่จองเข้ามาแล้วทานเป็นบุฟเฟ่ต์เรายังไม่รู้จักเรายังไม่คุ้นเคย ทีนี้เนี่ยพอทำโปรโมชั่นร่วมกับ Hungry Hub ไปเราได้เห็นข้อดีหลาย ๆ อย่างที่เราสัมผัสได้ด้วยตัวเอง อย่างเช่นเราได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าใหม่ ๆ มากขึ้น กลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยทานเรือนเพชรสุกี้มาก่อนเลย มันเหมือนกับว่า Hungry Hub มันทำให้เป็นจุดเชื่อมระหว่างเรือนเพชรสุกี้กับลูกค้าทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นทำให้เราได้รู้จักกับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะนำเสนอโปรโมชั่นตรงนี้ให้กับลูกค้าได้เป็นกลุ่มที่กว้างมากขึ้น เพราะว่าทาง Hungry Hub ก็ support เราในเรื่องของ Food Blogger Marketing Tools ต่างๆทำให้ได้รับการรู้จักมากยิ่งขึ้น อีกประเด็นหนึ่งที่เวลาเราเข้ามาร่วมกับ Hungry Hub แล้วเรารู้สึกว่าได้รับความรู้มากขึ้น ถือว่าเป็นความรู้แหละ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงก็คือเรื่องของ Food Cost เพราะอย่างที่บอกคือเรือนเพชรสุกี้เราไม่ได้เป็นร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่ซึ่งร้านอาหารแต่ละประเภทนะครับมันจะมีการจัดการมีการคำนวณ Food Cost ที่แตกต่างกัน Hungry Hub ก็ถือว่าเป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่เรือนเพชรสุกี้อยากจะมอบให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะเชิญชวนให้ลูกค้าที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองแล้วกันอาจจะรู้จักเรือนเพชรหรือว่าไม่รู้จักอยากจะให้ทุกท่านได้มาลองสุกี้โบราณรวมไปถึงอาหารจีนสูตรของเรือนเพชรสุกี้ในรูปแบบของบุฟเฟ่ที่ร่วมกับ Hungry Hub ดูครับ